ศุกร์ที่ห้า
ไม่ได้เจอพี่หนุ่มว่าจะเจอหลายทีแล้ว
อันนี้นะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง สวัสดีวันศุกร์ที่ห้าพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ วันนี้ฝากกดไลค์กดแชร์เลยนะครับมันจะเป็นนิมิตหมายที่ดีที่เราจะเริ่มทำให้มันถูกระเบียบ วันนี้มาทำอะไร ได้รับการร้องขอนะครับ จาก ร้านค้าริมถนนเส้นสาริกานะครับเส้นสาริกา แล้วก็วันนี้มากับท่าน
อ่าหัวหน้าหมวดทางหลวงครับ
หัวหน้าหมวดทางหลวง
ครับผม
ท่านเทียนชัยสิงโตทองนะครับ
ครับผม
วันนี้เราได้รับอะไรนะพี่ การร้องเรียนจากประชาชน
ใช่
ผู้สัญจรไปมา
ทั้ง
นะ
หลายท่านเลยฮะหลายท่านเลย
ทั้งหมดเลยนะครับ
หลายท่านเลย
ว่ามีร้านค้าลุกล้ำแนวเขตทางหลวงนะครับป้ายลุกล้ำแนวเขตทางหลวง
ครับผม
วันนี้ท่านมาทำให้เห็นหนึ่งเคสนะครับ
ไม่
เคสนี้คือเป็นเคสที่ร้านส้มตำร้านนี้เป็นเคสที่ได้รับการร้องเรียนมาสองสามรอบแล้ว วันนี้ ท่านผู้อำนวยการ
ท่านมอบอำนาจผู้อำนาจไม่ผู้อำนวยการทางหลวงท่านมอบอำนาจให้หัวหน้าหมวดทางหลวง
ท่านมอบ ท่านมอบอำนาจให้ทางหัวหน้าหมวดทางหลวงนะครับท่านเทียนชัย
นะครับ อ่าได้ยินดีครับ
ลงมาทำการรื้อถอนนะครับ
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่หนุ่มใจเย็น
ทำการรื้อถอน อ่ะทำการรื้อถอนเพราะหนังสือมันมันชี้แจงว่าอย่างนั้นขอดูหนังสือหน่อยครับ
นะครับ
ขอดูหนังสือหน่อยครับ อ่ะขอดูหนังสือนะ อันนี้หนังสือจากส่วนราชการนะฝากกดไลค์กดแชร์ไปเยอะๆนะครับ สาริกาจะได้ทำให้มันถูกต้องตามกฎหมาย
พี่หนุ่มก็จะได้เข้าใจขั้นตอนผมจะได้มีโอกาสอธิบายด้วย
อ่าอ่าอ่าพี่ถือไว้นะ
นะครับ
อ่า ตามที่ท่านได้ปลูกสร้างร้านค้าเพิงขายของลุกล้ำเขตทางหลวงในเขตทางหลวงหมายเลขสามศูนย์สี่เก้าตอนนครนายกถึงน้ำตกนางรอง อันเป็นการฝ่าฝืนกฎหมายทางหลวงมาตราสามสิบแปดแห่งพระราชบัญญัติทางหลวงสองพันห้าร้อย สามสิบห้ามีความผิดตามมาตราสิบเจ็ดต้องโทษจำคุกไม่เกินสามปีหรือปรับไม่เกิน หกหมื่น บาทหรือทั้งจำทั้งปรับ หมวดทางหลวงบางพลีจึงขอให้รื้อถอน หรือขนย้าย นะครับสิ่งปลูกสร้างดังกล่าวออกไปจากทางหลวงภายในเจ็ดวันนับตั้งแต่วันที่ท่านได้รับหนังสือ รับหนังสือตั้งแต่ เมื่อไหร่ไม่รู้แต่ออกวันที่สิบเก้าพฤษภานะครับเพราะฉะนั้นมันเกินแล้วเจ็ดวัน นะครับเพราะฉะนั้นร้านค้าร้านนี้ต้องรื้อถอนเป็นนิมิตหมายที่ดีนะครับ
ทั้งหมดนะครับทั้งหมด
หรือแม่งทั้งหมด
ครับผมทั้งหมดทั้งหมด
นะครับ เอาฝากเลยครับ นะร้านค้าร้านรวง รีสอร์ทอะไรที่เกิน
ป้ายเป้ยเอาหมดเลยครับ
รื้อหมดครับรื้อหมดนะครับรื้อหมดฝากเลยนะครับอ่า จากเส้นแบ่งกึ่งกลางถนน ถูกไหมท่าน
เขตทางเป็นช่วงๆไหมฮะ
เขตทางเอาตรงเนี้ยเอาตรงนี้เป็นหลักนะเอาตรงนี้เป็นหลักถ้าตรงไหนเกิน
เท่ากันตลอด
หรือ
อย่างนั้นอย่างนั้น
อ่ะเชิญครับ
เอาวัดให้วัดให้พี่เขาดูหน่อยฮะวัดให้พี่เขาดูหน่อย
เชิญวัดครับพี่ เชิญวัดครับ
จริงๆมันจะแมทกันระหว่างหลักหินของชาวบ้านกับเขตทางหลวงมันจะคู่กันพอดี
อืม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  เอาฝากแชร์ไปเลย สาริกาจะได้เจริญจะได้อยู่ในระเบียบ
มามาบอลมาดึงกลางหนุน
มามามาฝากไลค์ฝากแชร์
อือฮึ
ไหนๆก็มาทำตามระเบียบกันแล้วนะครับ ก็
ถือโอกาสนี้แหละพี่
อย่า
นี้แหละจัดระเบียบ
เลือกปฏิบัตินะครับ รู้สึกว่าป้ายครูสาริกานี่กระโดดเต็มๆนะ
ด้วยฮะด้วยด้วยด้วยทั้งหมดที่ ทำอะไรก็เหมือนกัน
อ่า กี่เมตรนะพี่
ยี่สิบฮะ
ยี่สิบเมตรจากกึ่งกลางเส้นถนน ไม่ว่าจะเป็นถนนกี่เลนก็ว่ากันไป
เอาเอาสีพ่นไว้บอลเอาสีเอาสีแต้มไว้ว่ายี่สิบอยู่ไหน
ยี่สิบอยู่ไหน
ยี่สิบอยู่ไหน
อ่ายี่สิบเมตรถึงนี่นะ อ่าเกาะกลาง เสาหินอยู่ไหนอ้างอิงถึงเสาหินด้วย
เขาอยู่ที่ของชาวบ้านเขาชี้เลยครับให้เขาชี้เอง
โอเค เอาอย่างนี้ประมาณนี้
อ่าฮะ
เพราะฉะนั้น ไปสาริกาหรือ
ด้วยฮะด้วยด้วยด้วย
อ่ะไปฝั่งนู้นพี่
ใช่ครับครับ
ไปฝั่งนู้น พี่ไปตรงนู้นก่อน
ได้หมดทั้งหมดนะฮะ
ไปตรงนู้นก่อน
เพราะว่าได้รับหนังสือเหมือนกันหมด
มันมาร้านหนึ่งก็รื้อแม่งทั้งหมดอะครับ
ใช่ ถือโอกาสนี้เลยพี่
ถือโอกาสนี้เลยนะครับ
ครับ ใจเย็นใจเย็น
เอาอย่างนี้พี่
อ่าฮะ
ผมเนี่ย ผมก็เป็นคนหนึ่งนะที่ไม่เลือกปฏิบัตินะพี่
พี่
อ่า เพราะนั้นพี่ก็ต้องไม่เลือกปฏิบัติกับใครทั้งสิ้น
เหมือนกันพี่เหมือนกันหน่วยงานราชการก็มีจุดยืนอย่างนี้แหละทำเท่าเทียมกันทุกคนครับ
ครับ ครับ อ่ะพี่มาตามมาเร็ว
ได้ได้พี่หนุ่มประชาสัมพันธ์เนี่ยเขาจะ ได้ช่วยกัน หลักเราเองเนี่ย
ป้ายตั้งเกินอะไรตั้งเกินหรือหมดนะครับ
ครับ ใช่
เอาตรงนี้พี่
อ่าฮะ
ตรงนี้เลย เอาตรงนี้เลยมา
มามามาขอคนวัดหน่อย
มาเร็วพี่มาวัดเลย
ดีคราวนี้แหละ
เอาตรงนี้แหละเอาให้มันชัดเจนพี่
<laughs> ครับ
นครนายกจะได้อยู่ในระเบียบ ในเมื่อหนึ่งล้านโดนร้องทั้งหมดต้องทำเหมือนกัน
ใช่
พี่ครับ
ควรจะอย่างนั้น
กึ่งกลางถนนพี่ แล้วใครปล่อยให้ทำมาถึงขนาดนี้นะครับ
อือฮึ
ผมร้องหนึ่งห้าเจ็ดทั้งหมดเลย
ด้วยเราอยู่กันมาอย่างนี้แหละ
รวมทั้งแขวงทางหลวงด้วย
อือฮึ
เพราะถือว่าเป็นเจ้าของพื้นที่
<laughs>
ยี่สิบเมตรอยู่ไหนครับ ยี่สิบเมตรครับ อยู่ไหนครับ ป้าย
ฮะ
ซอสมวงเกิน
อันนี้โดนอยู่แล้ว ครับ แต่ตรงนี้โดนไม่อยู่แล้ว
ป้ายซอสมวงเกิน
ครับผม
ฝั่งนู้นพี่ ไป
ครับเชิญเชิญได้หมด
ฝั่งนู้นยี่สิบเมตร
ต้องอย่างนี้แหละ
แค่แนวเสาไฟพี่
ไม่งั้นไม่จบฮะ อ่ะเราลองวัดดูให้เขาเห็นด้วยเพราะว่า
อ้าว
เขตทางมันมีตัวเลข
เขตทางมันมีพี่
ยี่สิบก็คือยี่สิบ
หอบใจมาชอบไม่ได้คุยโวเบอร์สองเบอร์สวย
ไปพี่
เลือกตั้งนายกขอแรงใจด้วย ตัวช่วยมีบ้างไม่น้อย
ตรงนี้เหรอ
เลือกเบอร์สองที่เป็นนายกอย่าได้รีรอ พี่น้องช่วยกันบอกต่อ
อ่าวัดพี่
ดึงเลยครับดึงเลย center line มานี่เลย
จาก center line กลางถนนนะครับยี่สิบเมตรใครเกินกว่านั้นรื้อทั้งหมด
ใช่
ใครเกินกว่านั้นยื้อรื้อทั้งหมด
อันนี้หน้าที่เราเราทำไป
ใช่
ครับ ยี่สิบแค่ไหนพ่นใหญ่ๆยี่สิบเมตรพ่นเลย
คนเลยครับ อะไรที่อยู่เกินยี่สิบเมตรรื้อหมดเลยนะพี่
ครับ
เราทำการกฎหมายแล้วยี่สิบเมตร อ่าแท้งน้ำใคร อ่ะเนี่ยดูยี่สิบเมตร
เล็งเล็งฮะเล็งเล็ง
นะ เลยเสาไฟเข้ามาประมาณ
ไม่เป็นไรหนูหนูพ่นยี่สิบเมตรไปเรื่อยๆก็ได้
สองสามเมตรอ่ะผมรู้ ยังไงก็ต้องเกินเสาไฟเข้าไป
นะ
ป้ายปลาเขื่อน ป้ายปลาเขื่อนรื้อ
ด้วยด้วย
อ่ะทีนี้นะครับ ตามนี้นะ
อือฮึ
ป้ายวินเทจการ์เด้นหรือ ป้ายซอสมวงหรือ
อือฮึ
ป้ายครัวสาริกาหรือ ป้ายเซเว่นหรือ
โอเค
หรือหมด
ตาม
ไปหน้าเซเว่น
ตามนั้น ไป
ไปไหม
ไอตัวเซเว่นเขามีหนังสือขออนุญาตพี่
ไปครับ
อ้าวแล้วทำไมเขาขออนุญาตได้อ่ะ
ก็ไอที่นี่เขาไม่ได้ขออนุญาตกันครับพี่
อ้าวแล้วคุณคุณให้ให้คนที่เขาขออนุญาตแล้วคนที่เขาไม่ได้ขออนุญาต
เขาไอตัวนี้เขาเสียภาษีครับพี่เขาเสียภาษีครับ
คุณก็ต้องให้เขาไปขออนุญาตดิ ทุกคนพร้อมเสียภาษีพี่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรถ้าเดี๋ยวเราไปเช็คเอกสารถ้าเขาผิดก็รื้อเหมือนกัน
ทุกคนพร้อมเสียภาษี อ่าหรือเหมือนกัน
ไปพี่หนุ่มไป
อ่ะผมผมไม่เดิน
ทำงาน
ยี่สิบเมตรถ้าใครเกินกว่านั้นถ้ามีหลักฐานการเสียภาษีก็จบ
ก็คนละเรื่อง
เพราะนั้นถ้าป้ายไหนไม่ได้เสียภาษี ทำยังไง
ก็ให้เขารื้อครับหลักการมันมีขั้นตอนให้เขารื้อ
ให้เขารื้อก่อน ให้รื้อก่อนนะ
จนกว่าเขาจะ
ให้รื้อก่อน
ขัดขืนไม่รื้อเราอาจจะรื้อหรือแจ้งความดำเนินคดี
ถูก ถูกอบตอ บตซึ่งเป็นคนที่ดูแลด้วย
ครับ
แล้วปล่อยปละละเลยเวลาเขาขออนุญาตก่อสร้างเขาต้องมีการอบตก็ผิดด้วย รวมทั้งทางหลวงนะพี่
ไม่เป็นไรเน้นทางหลวงก่อน
ที่ปล่อยปละละเลยให้คนอื่นที่เขาเกินมานะ
นะฮะ เน้นในเรื่องเขตทางเราก่อนครับที่เรามีอำนาจวันนี้เรามา
ก็รื้อ ก็ต้องรื้อเหมือนกัน
เรามาแต่ทางหลวง
อ่า
วันนี้เรามาแต่ทางหลวงเรามาคุยกันเรื่องของ
อ่าอ่าอ่า เหมือนกันทางหลวงก็ต้องโดนร้องนะครับ
เรื่องเขตทางก่อน ครับ
หนึ่งห้าเจ็ดเหมือนกันที่ปล่อยมาถึงขนาดนี้นะพี่นะ
อ่าฮะอ่าฮะอ่าฮะ
เอาตามนี้
ไปพี่
เอาไปที่ร้าน
ฝั่งนี้ด้วยพี่
ฝั่งนี้หมดเนี่ยโดนหมดนะครับ
อ่าฮะจะได้แจ้งเขาทีเดียวเลย
อ่าแจ้งทีเดียว
ไปเลยสัก จะเรียบร้อยสักที
อ่าเอาให้มันถูกต้องพี่ มันเป็นนิมิตนิมิตหมายที่ดี อ่ะพี่แจ้งเลยครับ
ลมๆเนี่ย
พี่แจ้งเลยพี่เป็นเจ้าเจ้าหน้าที่พี่แจ้งเลย
คุณพี่สวัสดีครับ จากแขวงทางหลวงนะฮะพอดีมันมี ไม่เป็นไรฮะเชิญเชิญเชิญมาทุกท่านเลยก็ได้
อ่า
แต่หลักๆก็คือ เราจะมาแจ้งว่าตอนนี้ อ่าที่เราได้ยื่นหมายกันไปเนี่ยนะฮะนโยบายก็คือว่าให้รักษาเขตทางเท่าที่ เท่าเท่าที่กรมทางหลวงมีเขตทางคิดกับพี่
ของยายอ่ะบ้านฝั่งนู้น
จ้า
นะที่ยายพูดกับนายทุกคนเนี่ยยกมือไหว้เนี่ยบอกกับไอ้ตัวนี้ทีว่านายไม่ได้ฉันไม่ได้เป็นคนไปแจ้งมันหาว่าฉันไปแจ้ง
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรใครแจ้งไม่สำคัญ
ไม่สำคัญอย่างว่าฮะ
ใครแจ้งไม่สำคัญ
มันจะมาเอาเรื่อง
อ๋อ
ใครแจ้งไม่สำคัญครับ
มันบอกว่าเอ้าบ้านมึงทำไมไม่มีหมายมานอกนั้นมีทุกบ้านเลยแสดงว่ามึงอะไปแจ้งพูดอย่างเงี้ยยายกลัวยาย
คือเพราะ
ไม่เกี่ยว
อยู่ตายาย
ไม่
ไม่เกี่ยวครับยาย
อืม
นะ
คือคือแจ้งร้านแจ้งที่เดียว ถ้าผิดกฎหมายก็รื้อทั้งหมดอยู่แล้ว
ไม่ไม่ไม่ได้แจ้งที่เดียวแจ้งทุกที่
เขาไม่เลือกปฏิบัติ
แจ้งทุกที่ฮะมีเอกสารแจ้งทุกที่
อ่า เขาไม่เลือกปฏิบัติ
เพราะนั้นทำพร้อมๆกันถือว่า
หรือไม่หรือไม่กลัวกลางคืนนอนนะมันมาเขย่า
อ่าไม่ไม่ไม่ผมไม่เกี่ยวเรื่องนี้ นะครับ
นะครับเดี๋ยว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 คงจะดีขึ้น
ขอขอบคุณนะครับที่แขวงการทางเราจะมาทำให้มันให้มันถูกต้องนะครับ
ไม่เป็นไร
เพราะมันปล่อยปละละเลยกันมา
ถือโอกาสประชาสัมพันธ์ว่าช่วยๆกันพร้อมๆกัน
เพราะมันปล่อยปละละเลยกันมานานแล้วนะครับนะครับฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ทางหลวงลงมาตรวจสอบเองจากกึ่งกลางนะจากกึ่งกลางถนน center line ถนนเข้าไปยี่สิบเมตรใครทำอะไรเกินกว่านั้นหรือทั้งหมดนะครับเพราะมีโทษจับจำคุกแล้วปรับนะครับ
ขอความร่วมมือ
ขอความร่วมมือครับขอความร่วมมือ
เริ่มต้นเริ่มต้นรื้อกันเองก่อนได้เลยนะฮะ
แต่หลังจากนั้น
ครับ
เราในนามของกลุ่มพรรคใหม่เราจะดำเนินการใครปล่อยปละละเลยให้ทำกระทำการเกินกว่ากฎหมายกำหนด ผมจะแจ้งหนึ่งห้าเจ็ดทั้งหมดนะครับ
โอเคครับยินดีพี่หนุ่มยินดีครับยินดี
อ่ะพี่ครับ พี่แจ้งเลยครับว่าจะต้องทำไงบ้าง
อ่ะคราวนี้
ยังไงยังไงเห็นแค่ฝั่งนู้น
มาถึงมาถึงวันนี้ก็คือเราจะรักษาเขตทางแล้วล่ะโดยเฉพาะพี่หนุ่มเข้ามาถึงมาถึงขนาดนี้แล้วเราถือโอกาสประชาสัมพันธ์ประชาสัมพันธ์ไปพร้อมๆกันว่าช่วยกันรักษาในส่วนของพื้นที่ตัวเองพื้นที่ตัวเองแค่ไหนดำเนินการแค่นั้น
ไม่เกี่ยวกับผมนะ อือฮึ
ส่วนที่เกินเข้ามาในเขตทางหลวงขอความร่วมมือล่ะ
โอ้ยอย่างอย่างงั้นนะผมเข้าใจอย่างนั้นนะผมเข้าใจ
อ่า
นะ
เข้าใจ
ส่วนที่เกินเข้ามาในเขตทางหลวงเนี่ยขอความร่วมมือ
ภายในกี่วันพี่ ภายในกี่วัน หนังสือแจ้งภายในกี่วัน
อ่า นะหนูได้ทำอ่าของฝั่งนี้ได้ยื่นเอกสารให้เขาไหมกี่วันลูก คือโดยหลักๆเนี่ย
อืม
ก็โดยปกติเราจะสี่สิบห้าครับ
เอาอ่าสี่สิบห้าสามสิบ
สี่สิบห้าวัน
สามสิบสิบห้าแล้วก็เจ็ดครับ
มาสิบห้านะครับ
อ่า
แล้วก็หลังจากนั้นมันก็จะเป็น ลงบันทึกประจำวันแจ้งความดำเนินคดี
อ่า
นะครับกรมทางหลวง
หลังหลังหลังยังไงคือผมไม่เข้าใจคือหลังจากเกตเสาไฟ
จะไป หลักที่ดูหลักเขตที่อย่างง่ายๆ
อ่า หลักเขตผมอยู่ประมาณตรงนี้
อ่าฮะ
อ่า
ตรงนี้ตรง
นั่นแหละ
เพราะนั้นหลังคาก็รื้อ
เพราะนั้นโซนเนี้ยเนี่ยเขา
อ่า
ป้ายก็โดนรื้อพี่นะ
จะเท่ากับชายคานี่
อ่า
ป้ายก็โดนรื้อ
เข้าใจ
ก็ทำพร้อมๆกัน
อ่า
มันก็จะเรียบร้อยทีเดียว
โดนรื้อหมดแล้วครับ หรือหมดหรือหมดฝากไปถึงท่านรองผู้ว่าด้วยนะครับที่ผมไปนั่งคุยกับพี่มาเมื่อวาน วันนี้กรมทางหลวงเข้ามาดำเนินการแล้วนะครับ
ครับผมอยู่ในครัวอยู่
นะครับขอขอบคุณนะครับหน่วยงานราชการที่เกี่ยวข้อง
ขอบคุณมากพี่หนุ่มขอบคุณมากครับ
นะครับ หน่วยงานราชการที่เกี่ยวข้องนะครับ ระเบียบมัน ปล่อย ให้ทำกันอยู่อย่างนี้ชั่วนาตาปีวันนี้สมควรแล้วครับที่มันจะต้องมีการจัดการนะครับ อ่า ทางเราไม่เกี่ยว เพราะมันมีจดหมายมาถึงร้านที่เรา รู้จักนะครับให้รื้อเขาขอความช่วยเหลือพี่หนุ่มมา
ครับ
ให้มาตรวจสอบพี่หนุ่มเห็นว่ามันเป็นสิ่งที่สมควรทำ ก็เลย มีการนัดหมายนะครับกับท่าน
ครับผม ครับ
ตัวแทนของทางหลวงว่าวันนี้เราจะมาตรวจสอบหน้างานกันอันนี้เอาแค่ร้อยเมตรที่เห็นนะ
อือฮึ
เพราะเกินจากนี้เกินจาก center line ถนนไม่ว่าจะเป็นกี่เลนก็แล้วแต่ หรือสุดท้ายก็คือแค่หมุดของคุณนะหมุดที่ดินของคุณน่ะ
ใช่ใช่ใช่
เกินกว่านี้ทำไม่ได้นะครับ
ครับ
จับปรับ ติดคุกกี่เดือนนะพี่ถ้าฝ่าฝืน
อ่าเรายังไม่คุยเรื่องกฎหมาย
อ่ะมันต้องคุยด้วยติดคุกกี่เดือนครับ
เอาอย่างนี้
ตามตามรายละเอียดเมื่อกี้เมื่อกี้ผมอ่านอ่ะ
เอา หนูหยิบหมายมาให้พี่ดูคืออันนี้เราแจ้งเพื่อให้เขา
ติดคุกกี่เดือน
อ่า
อ่า
ระวังรักษาไว้
โทษจำคุกไม่เกินสามปี ปรับไม่เกินหกหมื่นบาทนะครับใครใครที่ไม่ทำตามนี้เพราะฉะนั้นฝากด้วยนะครับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องหรือถอนให้เกลี้ยงนะครับ ในเมื่อหนึ่งล้านโดนทุกล้านต้องโดนเหมือนกันฝากกดไลค์กดแชร์เข้าไปถึงเพจที่นครนายกเลยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ไปถึง ผู้ว่านครนายกเลย
ใช่ครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์ไปถึงรองผู้ว่านครนายกเลยฝากกดไลค์กดแชร์ไปถึงกรมทางหลวงเลยนะครับไม่เลือกปฏิบัตินะครับไม่เลือกปฏิบัติทุกที่โดนเหมือนกัน โอเคแค่นี้ครับ
ครับผม